สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับยาย่าอีกแล้วที่ ซันออโต้ที่เดียวที่คัดรถสวยประกันซ่อมพร้อมขับค่ะ มาเจอคันนี้เลยค่ะ TOYOTA VIOS นะคะ เป็นโฉม Minor Change แล้วนะคะ 1.5 ตัว ES ค่ะ ปี 2012 เลยนะคะ คุณลูกค้า ราคาขายปกติอยู่ที่ 299,000 ค่ะ วันนี้รับส่วนลดไปเลย 30,000 บาท เหลือขายเพียงแค่ 269,000 บาท ถูกมาก ๆ ค่ะ คุณลูกค้าแถมคันนี้ยังได้ขับฟรีไปอีก 2 เดือนค่ะ ช่วยจ่ายคนละครึ่งอีก 2 เดือนค่ะ ค่างวดนะคะ ผ่อนอยู่ 6 ปี ผ่อนอยู่ที่ 5,425 บาทนะคะ คุณลูกค้า ถูกจริง ๆ ค่ะ คุณลูกค้าอยากได้นะคะ เข้ามาจับมาจองกันได้เลย มาพร้อมกับโปรยางใหม่ขอบ 15 กันเลย ชุดแต่งรอบคันที่มีมูลค่า 15,000 บาทเลยทีเดียวค่ะ คุณลูกค้า เรามาดูโฉมหน้าของเขาเลยนะคะ ไฟเขาน่ารักมากเลย เหมือนน้องเขายิ้มให้เราตลอดเวลา ดูกระชังหน้าของเขานะคะ เคลือบด้วยโครเมียมนะคะ ดูหรูหราดูมีสไตล์กันเลยนะคะ คันนี้ใหม่จริงๆอ่ะคุณลูกค้าบอกเลยว่าเบาะเขาดูใหม่มากเนาะใหม่แบบว่าหรูหราเลยคุณลูกค้า เป็นเบาะผ้านะคะ คุณลูกค้า ด้านในกว้างขวางดูสะอาดนะคะกลิ่นหอมมาก แล้วหน้าคอนโซลของเขานะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมหรูหราทีเดียวเลยค่ะ ใส่แผ่น CD ได้ DVD ได้ แอร์เป็นแอร์ on the rock ปรับได้ 4 ระดับค่ะคุณลูกค้า เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ขั้นบันไดเลยพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย3ก้านเลยมีตาสัญลักษณ์อยู่ตรงกลางนะคะหรูหราดูดีมากเลยกระจกมองข้างปรับแบบพับไฟฟ้านะจ๊ะ อยากได้สักคันคิดถึง zunnauto เลยรถถูก โปรโมชั่นเด็ดราคาพิเศษ คิดถึง zunnauto นะจ๊ะ